โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Zone4 Extreme ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ แคชไฮ ราคาลงถูกมากชิ้นละ 50,000 นะเมื่อกี้ผมประกาศรับไปแล้วได้มาประมาณ 10 กว่าชิ้นได้มาประมาณ 10 ชิ้นพอดี แต่ยังไม่มีคนมาขายเลยนะถ้ามีขายก็จะรับเรื่อยๆตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองโยกตู้ดูมาดู rate โยกตู้กันทุกคนไม่มีใครทำแล้วช่วงนี้ไม่มีใครทำคลิปโยกตู้แล้วช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า rate โยกตู้มันจะดีหรือเปล่านะครับทุกคนไปเป็นแคชไฮทั้งหมดนะถ้าได้ unique เราก็ต่อยอดได้อะ แคชไฮชิ้นละ 50K ใช่ไหมถ้าเราติด unique อะ unique มันชิ้นละประมาณ 200K มั้งถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมส่องแป๊บนึงแคชไฮเนี่ยถ้าดึงจาก2ชิ้นละ 60K แต่ถ้าโข่งเอาอะเมื่อกี้ผมโข่งได้มาประมาณ 10 ชิ้นนะชิ้นละ 50K ก็ 500K ส่วนแคช unique มันมีอะไรบ้างอะไม่แน่ใจว่าทุกคนแคช unique ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ว่าแคช unique มันมีอะไรบ้างอันนี้เป็น high เหรอผมจำไม่ได้นะแคช unique มีอะไรบ้างมันต้องเข้าไปดูใน สว่านมันดูไม่ได้ว่ะทุกคนในนี้มันดูไม่ได้นะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาโยกเลยแล้วกัน เพื่อไม่การเสียเวลาครับ ผมมีเหรียญไอ้นี่เปล่าวะแป๊บหนึ่งนะ เหรียญเดโก้ชิปมีแต่ของ rare ไม่มี high โห high ชิ้นละ800 DE เลยนะแพงอยู่นะมาไม่ต้องใส่เลย ไม่ต้องใส่ครับ ไม่มีครับเหรียญเดโก้ไปครั้งละ150,000เลยนะ ไอเทมถูกทำลายอันแรกก็ไปแล้ว เอ้ย เพิ่มว่ะ unique ไส้กรอกเท่าไหร่อ่ะทุกคนอันนี้คือเราน่าจะได้กำไรแล้วนะผมว่านะน่าจะได้กำไรแล้วนะแค่ไส้กรอกเนี่ยไส้กรอกเดิมๆก็อันละประมาณ100 บาทอ่ะนะครับ ได้ของตัวอะไรอ่ะ ได้ของเลมาไปต่อครับยังไงก็กำไรนะผมว่า เนี่ยได้ไส้กรอกอย่างเงี้ย อุ้ยโคตรเอาเรื่องว่ะไส้กรอก2ชิ้น เป็นเซร่ากับเล ไปต่อครับ ทำลายเทมถูกทำลายไป รวดเร็วคลิปนี้ อันนี้น่าจะระดับไฮเหมือนเดิมโอเค หลังโคม สีชมพูถ้าสีส้มอ่ะจะได้ราคาดีกว่าสีชมพูนะเพราะสีส้มมันบวกฮิตนะครับ โอเคเพิ่มระดับเป็น unique ครับ หมวกหมีบวก HP บวก HP กับ SP จัดไปหมวกโจร โอเคทีมถูกทำลาย ไปต่อครับอีกเยอะ19ชิ้นนะคลิปนี้ ระดับไฮเหมือนเดิมครับ คลิปนี้19ชิ้นนะครับทุกคนฝากกดไลค์ด้วยใครที่ดูอยู่นะตอนนี้ได้มงกุฎครับระดับไฮเหมือนเดิม เป็นของเล เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับโยกอันอื่นไปก่อน มงกุฎน่าจะขายได้เอ้ย ระดับ unique เนาะ อันนี้มีราคาเปล่าวะไม่น่ามีนะ ผมว่าอันนี้เพราะว่า status มันไม่ได้โหดอะไม่ได้ดีอะมันเป็น status หักอันละ500,000เนี่ย 500K ก็ unique แหละนะครับ unique น่าจะราคานี้นะครับทุกคน unique เดี๋ยวมงกุฎไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เดิมๆ800,000อยู่นะ ราคาเอาเรื่องอยู่กำไรเน้นๆครับ ผมซื้อมา10ชิ้นนะทุกคน10ชิ้น10ชิ้นก็ 500K นะครับอุ้ยจะตังจะหมดแล้วว่ะ โยกต่อได้ปะเนี่ยโอเคไปต่อครับ10ชิ้นนะผมซื้อมา 500K ส่วนอีก9ชิ้นเนี่ยผมขุดได้นะครับ โอเคถูกทำลาย ไปต่อ โอเคถูกทำลาย เงินจะหมดแล้วอ่ะทุกคนโอ้ขี้เกียจไปแลก M ว่ะ โอเคสำเร็จแต่เป็นระดับเดิมครับ ระดับไฮ ไป เหมือนเดิม ไม่ต้องใช้ครับเหรียญ ใช้ไม่ใช้ก็เหมือนเดิมครับ โอเคได้อันเดิม unique อ้าวเงินหมด 1M พอไหมผมว่าไม่พอนะเดี๋ยว มันใส่ดูไม่ได้วะไอระดับ unique อ่ะมันใช้เงินเท่าไหร่วะน่าจะผมว่า 2M ไม่น่าพอนะเมื่อกี้ 2.3M นะเราโยกไปกี่ชิ้นแล้ว เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7เหลืออยู่7ชิ้น โยกไปทั้งหมด12ชิ้นเสียตังไปแล้ว2 ล้าน 2 12ชิ้น2 ล้าน 2เหลือโยก unique ต่อนะครับส่วนอันนี้ผมว่าจะเก็บไว้ใช้อยู่ไอแหวนเนี้ยสักอันหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปโยกต่อให้มันขึ้นระดับ rare นะครับ ตอนนี้ได้ unique มาแล้ว4ชิ้นนะครับ เก็บอันนี้ไว้หนึ่งนะได้มา5ชิ้นแหละนะครับ อ่ะทำไมไม่รับเดี๋ยววันเนี้ยโอเคทุกคนแลก M มาแล้ว 2M นะ 2M น่าจะพออยู่ ไม่รู้อะ M แพงมาก M ละ100ก็ถือว่าโอเคแหละนะไม่แพงมากเท่าไหร่แต่ก็แพง ยังไงวะเดี๋ยวไปต่อครับทุกคน 2M จะพอไหมคลิปนี้ลงทุนไปประมาณ 5M แล้วกัน5ผมมีตังค์อยู่ที่แรกผมมีตังค์อยู่ 2.8 นะครับ เราแลกมาอีก 2M ทั้งหมด 2.8 นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิรวม M ทั้งหมดนะผมลงทุนไปประมาณ 4.8M นะทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้ทุนคืนไหม ไม่หวังกำไรอะนะครับหวังแค่ทุนแล้วตอนเนี้ย ไป unique เหมือนเดิม ครั้งละ150,000ถือว่าใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะถ้ามันได้ unique อะคือมันคุ้มแน่นอนเว้ยทุกคน แต่ถ้ามันเปลี่ยนเป็นแล้วอันเดิมเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนเป็นอันเดิมแบบเนี้ยคือเกลือ ล้วนๆผมไม่น่าพอนะเนี่ย 2M ดูทรง ลอง unique สักชิ้นไป500,000หมดเลยเนี่ยใช้ unique เนี่ยอ่ะไป แตก โอ้โห โอเคได้โคมเหลืองโคมเหลืองมีราคาอยู่นะทุกคนอันนี้ขายต่อได้ครับ ไปเหลือ600,000แล้ว โคมชมพู ระดับเดิมเหลือ 300,000 ได้อีก2ครั้งครับ ไป ระดับเดิม ระดับเดิมฮัลโหล พี่ชาย โอเคระดับเดิม เดี๋ยวเรามาสรุปกันถ้าเอาไปขายเนี่ยเราจะได้อะไรคืนมาบ้างไหมนะครับน่าจะหมดแล้วนะ แคชไฮที่ผมมีเนี่ย19ชิ้นตอนนี้ได้ unique แล้วก็แตกไป1 unique เหลือ4ชิ้นนะฮอทดอกชิ้นละประมาณ 1M นะ ได้มา2ชิ้นครับก็ 2M หมวกหมีชิ้นละประมาณ 500K ก็2 ล้าน 5อันนี้ก็น่าจะ500เหมือนกัน3ล้านครับมงกุฎ500,000เหมือนกัน2อันก็3ล้าน1ล้าน2ล้าน3ล้าน4ล้านอ่ะ ประมาณ4ล้านแล้วตอนนี้โคมราคาแค่นี้เองเหรอ ชิ้นละ 100K นะ 4M ครับก็ประมาณอีก 300K ก็ 4.3 2อัน2อัน 4.6 ครับผม 4.6K 4.6 เราลงทุนไปทั้งหมด 4.8 ไอ้เหี้ยคุ้มเชี่ยอะไรวะเนี่ยไม่น่าคุ้มนะทุกคนขอโทษไปคำหยาบนะครับไม่น่าคุ้มนะถ้าเมื่อกี้ผมไม่เอา ไอ้ unique ไปแตกอะ ไม่น่าจะได้คืนอยู่นะได้กำไรอยู่นะอันนี้อีก 200K ก็ 4.8 แล้ว เหลือแหวนอันสุดท้ายจากัวอ้าวแหวนจากัวไม่มีขายครับทุกคนตีไปชิ้นละ 200,000 เหมือนกันแล้วกัน ได้มาประมาณ 5M เอาไปขายก็โดนหักภาษีนะครับก็ ถือว่า ยังไม่ขาดทุนเท่าไหร่นะผมว่านะถ้าเมื่อกี้ผมไม่เอา unique ไปตีซะก่อนน่าจะได้กำไรอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับลอง raid โยกตู้นะครับมันค่อนข้างที่จะใช้งบนะสำหรับโยกตู้นะคนที่โยกบ่อยๆเขาน่าจะรู้ดีนะครับ เขาโยกระดับ unique ขึ้น rare อะไรเงี้ยเอาหน้าอิมนะครับ เอาพวกของ rare นะครับ นั่นแหละ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปโยกตู้คร่าวๆนะลอง raid นิดนึงนะครับทุกคนไม่ค่อยมีคนทำหรอกช่วงนี้โยกตู้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Zone4 Extreme คอมเมนต์ได้นะครับประมาณนี้เนาะทุกคนไปละเช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปละเจอกันคลิปหน้าครับ